สวัสดีจ้าเด็กๆ พบกับอาจารย์จุ๋มเหมือนเดิมนะคะ กับบทเรียนฟังก์ชันตรีโกณมิติ วันนี้เราพบกันกับอาจารย์จุ๋มที่หัวข้อ 1.5 ฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมนะคะ วันนี้เราพบกันในตอนที่ 2 นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาทบทวนความรู้เก่ากันก่อนโอเค ความรู้เก่าเราพูดถึงสูตรผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมทั้งหมด 6 สูตรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจุ๋มก็ทวนสูตรเราก่อนเนาะ สูตร 1 กับสูตร 2 เป็นสูตรไซน์ผลบวกและไซน์ผลลบนะคะ สูตรไซน์ขึ้นต้นด้วยไซน์สูตรก็คือไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายตามนะคะ ต่อไปสูตร 3 สูตร 4 เป็นสูตรคอสผลบวกกับคอสผลลบนะคะ สูตรคอสก็คือขึ้นต้นด้วยคอสคอสคอสไซน์ไซน์เครื่องหมายตรงข้ามนะคะ ส่วนข้อที่ 5 เป็นสูตรแทนผลบวก สูตรแทนผลบวกสูตรลัดอาจารย์จุ๋มก็ให้เทคนิคไปนะคะ แทนเครื่องหมายตามบน ถ้าแทน a บวก b ก็เท่ากับแทน a บวกแทน b ส่วนด้วย 1 ลบแทน a แทน b นะคะ ส่วนสูตรข้อที่ 6 เป็นสูตรแทนผลลบ สูตรแทนผลลบสูตรก็คือแทน a ลบแทน b ส่วนด้วย 1 บวกแทน a คูณแทน b นะคะ วันนี้เราก็จะนำทั้งหมด 6 สูตรนี้ไปใช้งานในลักษณะโจทย์ที่เป็นเชิงประยุกต์นิดนึงนะคะ โจทย์จะเป็นคนละเฉดกับ EP ที่แล้ว โอเคนะคะไป ตัวอย่างที่ 1 จงแสดงว่า ข้อที่ 1 แทนวงเล็บเซตาบวกพายส่วน 2 เท่ากับลบคอตเซตาโจทย์เมื่อไหร่ถามว่าแสดงว่าหรือพิสูจน์ว่าแปลว่าลูกต้องทำหน้าเท่ากับให้เท่ากับหลังเท่ากับโดยการเก็บหลังเท่ากับไว้นะคะ อาจารย์จุ๋มก็จะเก็บหลังเท่ากับไว้ หลังเท่ากับอาจารย์จุ๋มก็คือลบคอตเซตาเราจะพยายามแสดงหน้าเท่ากับให้ได้เท่ากับลบคอตเซตาเมื่อไหร่ได้ลบคอตเซตาแล้วแปลว่าจบโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ หน้าเท่ากับอาจารย์จุ๋มมีอยู่แทนวงเล็บเซตาบวกพายส่วน 2 มันเป็นสูตรแทนผลบวกโอเค เราจะใช้สูตรที่ 5 ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนแนวโอเค อาจารย์จุ๋มก็จะเปลี่ยนแนว แทนอาจารย์จุ๋มจะเปลี่ยนอยู่ในรูปไซน์ส่วนคอสมันแก้ง่ายกว่าโอเคนะคะ อาจารย์จุ๋มก็จะพาเราไปอีกแนวหนึ่งนะ อาจารย์จุ๋มก็เปลี่ยนเลยแทนสูตรมันก็คือไซน์ส่วนคอสอาจารย์จุ๋มก็ไซน์อะไรลูกไซน์เซตาบวกพายส่วน 2ปิดวงเล็บ ส่วนแทนมันก็คือไซน์ส่วนคอสนะคะคอสวงเล็บเซตาบวกพายส่วน 2 โอเค ต่อไปข้างบนมันเป็นไซน์ผลบวกสูตรไซน์ว่ายังไงคะไซน์คอสคอสไซน์เราก็ตามไปไซน์คอสคอสไซน์โอเค ต่อไปเอามุมมาใส่ลูกเซตาพายส่วน 2เซตาพายส่วน 2 สูตรไซน์เครื่องหมายเป็นไงอาจารย์จุ๋มเครื่องหมายตามลูกตรงกลางเราเป็นบวกแสดงว่ากลางอาจารย์จุ๋มก็ใส่บวกโอเค ส่วนที่เนี่ยอาจารย์ก็ใส่ส่วนไปส่วนอะไรอาจารย์จุ๋มข้างล่างมันเป็นสูตรคอสผลบวกสูตรคอสว่ายังไงคะสูตรคอสก็คือคอสคอสไซ ไซน์โอเคเอามุมมาใส่ลูกมุมของเราก็คือเซตา พายส่วน2เซตาพายส่วน2ทีนี้สูตร cos อาจารย์สอนว่า cos เครื่องหมายตรงข้ามโอเคตรงกลางเราเป็นบวกแสดงว่าตรงข้ามเราต้องเป็นลบอาจารย์จุ๋มก็ใส่ตรงกลางเป็นลบนะคะต่อไปเราจะไปคิดค่าทีนี้ ไซน์เซตารู้ไหมคะไม่รู้เพราะว่าเซตาไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนก็ติดไว้ต่อไป cos พายส่วน2เรารู้ว่าพายส่วน2มันอยู่ข้างบนอาจารย์ก็ชี้ทิศให้มันก่อนข้างบนนะคะข้างบนใช่แกน cos ไหมไม่ใช่แกน cos คือแกนนี้อันนี้คือแกนไซน์ไม่ใช่แกนมันแสดงว่ามีค่าเป็น0 0คูณไซน์เซตาข้างหน้าก็เลยมีค่าเป็น0เสร็จแล้ว1ท่อนต่อไปบวกเราก็ใส่บวกไป cos เซตาไม่รู้อาจารย์จุ๋มก็ติดไว้ไซน์พายส่วน2พายส่วน2มันอยู่ข้างบนข้างบนมันใช่แกนไซน์ไหมคะใช่ลูกข้างบนมีค่าเป็น1โอเค1คูณกับ cos เซตามีค่าเป็น cos เซตาโอเค ส่วนที่นี่ลูกเราก็ส่วนไป ข้างล่าง cos เซตาเรารู้ไหมไม่รู้เราก็ติดไว้ cos พายส่วน2พายส่วน2มันอยู่ข้างบนโอเคค่าข้างบนมันใช่แกน cos ไหมไม่ใช่มีค่าเป็น0 0คูณกับ cos เซตามีค่าเป็น0โอเคผ่านเครื่องหมายลบเราก็ใส่ลบต่อไปไซน์เซตารู้ไหมไม่รู้ ไซน์พายส่วน2อยู่ข้างบนข้างบนมีค่าเป็นแกนไซน์มีค่าเป็น1 1คูณกับไซน์เซตามีค่าเป็นไซน์เซตาเท่ากับทีนี้ บวก cos เซตาหารด้วยลบไซน์เซตาโอเคบวกหารลบมีค่าเป็นลบเราก็ใส่ลบไว้ต่อไป cos เซตาส่วนไซน์เซตามีค่าเป็นอะไรลูกไซน์ส่วน cos มีค่าเป็น tan cos ส่วนไซน์มีค่าเป็น cot ฉะนั้นของเราเป็น cos ส่วนไซน์แสดงว่ามีค่าเป็น cot เซตา เราก็ไปดูว่าตัวสุดท้ายของเราตรงกับด้านหลังเท่ากับหรือยังตรงแล้วตรงแล้วแปลว่าอะไรจันจุ๋มแปลว่าจบนี่เราพิสูจน์เรียบร้อยแล้วหรือแสดงว่าเรียบร้อยแล้วเราก็เรียบร้อยข้อนี้โอเคไหมคะไม่ได้ยากเลยต่อไปทีนี้ตามไปที่ข้อ2ย่อยข้อที่2ย่อยเหมือนกันอาจารย์จุ๋มจะเก็บหลังไว้ถ้าเมื่อไหร่โจทย์ถามหาแสดงว่าหรือพิสูจน์ว่าเก็บหลังไว้โอเคเราจะแสดงด้านหน้าให้เท่ากับข้างหลังนะคะเนี่ยอาจารย์จุ๋มเก็บ sec b เราทำไปเมื่อไหร่ถึง sec b แปลว่าเจอแล้วคำตอบนะคะโอเคอาจารย์จุ๋มก็ไปพรูฟเลย cosec วงเล็บ90ลบ b cosec มันคิดโดยตรงได้ไหมไม่ได้เพราะว่าไม่มีสูตรโอเคไม่มีสูตรในการใช้งานเราก็ต้องเปลี่ยน cosec มันคือส่วนกลับของใครนะ cosec มันคือส่วนกลับของไซน์โอเคอาจารย์จุ๋มก็จะไปกลับนะคะพิสูจน์ cosec โดยตรงไม่ได้อาจารย์ก็ไปเปลี่ยนเนาะโอเคเท่ากับทีนี้1ส่วนเปลี่ยน cosec ออกอยู่ในรูปไซน์โอเค ไซน์วงเล็บ90ลบ b โอเคเท่ากับทีนี้1ก็คือ1ไปส่วนก็คือส่วนลูก ข้างล่างมันเป็นสูตรไซน์โอเคสูตรไซน์ก็คือไซน์ cos cos ไซน์โอเคทำไปทำมามันเชิงมันดีนะคะไซน์ cos cos ไซน์ใช้สูตรคล่องๆสนุกมากเลยอ่ะมุมไปเติมเนาะทีนี้มุมของเราคืออะไรจันจุ๋มมุมของเราคือ90แล้วก็ b 90แล้วก็ b โอเคเรียงตามไปลูกไม่ต้องตื่นเต้นทำตามไปทีนี้สูตรไซน์อาจารย์จุ๋มสอนดูเครื่องหมายก็คือไซน์เครื่องหมายตามโอเคตรงกลางเราเป็นลบแสดงว่ากลางอาจารย์จุ๋มก็เป็นลบเราก็ใส่ไป ต่อไปเราทำไงอาจารย์จุ๋มก็ไปคิดค่าลูก1ก็1ไปโอเคส่วนอาจารย์จุ๋มก็ใส่ส่วนไปนะโอเค ส่วนที่นี่ไซน์90 90มันอยู่ตรงไหนอาจารย์จุ๋ม90มันอยู่ข้างบนโอเคอาจารย์ก็ชี้ทิศไว้นะไซน์90มันคืออยู่ข้างบนข้างบนใช้แกนไซน์ไหมลูกใช่แสดงว่ามีค่าเป็น1ก้อนนี้อาจารย์จุ๋มก็มีค่าเป็น1 1คูณกับ cos b มีค่าเป็น cos b เราก็ใส่ไปโอเค ต่อไปผ่านลบเราก็ใส่ลบทีนี้ cos 90 90มันอยู่ตรงไหนลูก90มันอยู่ข้างบนโอเคข้างบนมันใช่แกน cos ไหมไม่ใช่แสดงว่าอีนี่มีค่าเป็น0 0คูณอะไรก็มีค่าเป็น0โอเคมันก็เลยได้ค่าแบบนี้ เท่ากับที่นี่1ก็1ไปส่วนก็ส่วนไปโอเค อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำดีๆก่อนเนาะส่วนโอเค ส่วนเหลืออะไรลูกข้างล่างข้างล่างอาจารย์จุ๋มเหลือ cos b เท่ากับที่นี่1ส่วน cos b cos มันเป็นส่วนกลับของใครลูกเห็น cos ตัว c คือส่วนกลับของ sec โอเคได้แล้วเราก็ใส่ sec sec อะไรอาจารย์จุ๋ม sec b sec b มันตรงกับข้างหลังยังตรงแล้วแปลว่าจบแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างของ ตัวอย่างที่1โอเคแนวการคิดคำนวณในตัวอย่างที่1ลักษณะการทำโจทย์จะเป็นแบบนี้นะคะโอเคต่อไปไปตามต่อตัวอย่างที่2ดีกว่าว่าอาจารย์จุ๋มมีอะไรมาฝากโอเคตัวอย่างที่2เป็นแบบไหนอาจารย์จุ๋มอาจารย์ให้ไซน์อัลฟามาเท่ากับ4ส่วน5เมื่ออัลฟามากกว่าพายส่วน2น้อยกว่าพายโอเคอาจารย์จุ๋มเริ่มทำที่ตัวนี้ก่อนทำไงอาจารย์จุ๋มเขาให้ไซน์มาโอเคเราก็ต้องเอาค่าไซน์อยู่ในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมไปวางอยู่ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะคะอาจารย์จุ๋มก็เปิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนโอเคทำเก็บไว้ก่อนแล้วเราจะได้เอาไปใช้งานนะคะอาจารย์จุ๋มก็เปิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ ทีนี้อาจารย์จุ๋มเริ่มทำตรงไหนอาจารย์จุ๋มเริ่มทำตรงนี้นะลูกไซน์อัลฟาเท่ากับ4ส่วน5โอเคอาจารย์จุ๋มก็ให้มุมนี้เป็นอัลฟาโอเคสูตรไซน์ก็คือข้ามส่วนฉากข้ามอาจารย์จุ๋มก็ใส่4ไปฉากอาจารย์จุ๋มก็ใส่5ไปตรงข้างล่างก็เป็นเลข3แน่ๆโอเค3 4 5มาด้วยกันอันนี้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากอาจารย์จุ๋มเสร็จแล้วต่อไปอาจารย์จุ๋มก็จตุภาคนะลูกจตุภาคอาจารย์จุ๋มเป็นแบบนี้ทีนี้จตุภาคเราดูจากไหนเราดูจากตรงนี้อันนี้คือจตุภาคของเราอัลฟาเราอยู่ระหว่างพายส่วน2กับพายเราก็ไปตามหาว่าพายส่วน2เราอยู่ตรงไหนอันนี้พายส่วน2อยู่ตรงนี้อันนี้พายอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันหมายถึงจตุภาคที่2นั่นเองโอเคต่อไปจตุภาคที่2มันให้อะไรเรามาเราให้เครื่องหมายลูกอันนี้แกนไซน์เครื่องหมายมันให้มาเป็นบวกต่อไปอันนี้แกน x คือค่าของ cos cos ให้มาเป็นเครื่องหมายลบโอเค อันนี้คือเครื่องหมายทีนี้เราก็ไปทำเก็บไว้เนาะอาจารย์จุ๋มก็มีไซน์อัลฟาเท่ากับ ไซน์ดูเครื่องหมายที่แกน y แกน y อาจารย์จุ๋มเป็นบวกไซน์จากรูปสามเหลี่ยมเราก็คือข้ามส่วนฉากข้ามอาจารย์จุ๋มก็คือ4ฉากอาจารย์จุ๋มก็คือ5ต่อไปหาคอสอัลฟาเก็บไว้ด้วยคอสอัลฟาเท่ากับคอสดูเครื่องหมายที่แกน x แกน x เราหาไว้แล้วเป็นลบเราก็ใส่ลบไว้ทีนี้คอสคือชิดส่วนฉากชิดอาจารย์จุ๋มก็คือ3ฉากอาจารย์จุ๋มก็คือ5อันนี้เก็บไว้ใช้งานนะคะเดี๋ยวโจทย์มันถามอะไรเราก็จะตามตัวนั้นไปอาจารย์จุ๋มก็เก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่โจทย์ให้ต่อไปอย่างถัดไปอยู่ตรงไหนอาจารย์จุ๋มอยู่ตรงนี้ลูกไซน์เบต้าเท่ากับ-2 ส่วน 5ไซน์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนเศษส่วนเราก็เอาไปใช้ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเลยอาจารย์จุ๋มก็เปิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนเนาะเดี๋ยวใช้อีกสีหนึ่งเนาะโอเคสามเหลี่ยมมุมฉากอาจารย์จุ๋มก็เปิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมา เราก็ใส่มุมฉากไว้ต่อไปโจทย์ให้เบต้ามาเราก็ใส่เบต้าให้ตรงนี้เป็นเบต้าเบต้าไซน์เบต้าโจทย์ให้มาเท่ากับ2ส่วนรูท5ไซน์ก็คือข้ามข้ามก็คือใส่2ไปตรงนี้ฉากก็คือรูท5เราก็ใส่ไปหายไปอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งก็คือด้านข้างล่างด้านข้างล่างมันคือด้านสั้นเวลาหาค่าของด้านสั้นแปลว่ายกกำลังสองแล้วก็ลบโอเคลบแล้วอย่าลืมถอดรูทด้วยนะคะรูท5ยกกำลังสองได้5 2ยกกำลังสองเป็น4โอเค5กับ4ลบกันเหลือ1 1ถอดรูทได้1โอเคอาจารย์จุ๋มก็ได้มาแล้วด้านข้างล่างก็คือ1หาครบทั้ง3ด้านแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงอาจารย์จุ๋มเราไปดูว่าโจทย์เขาให้จตุภาคอะไรเรามาลืมไม่ได้นะคะสำคัญมากจตุภาคนี้มันจะมีผลต่อเครื่องหมายของเราอาจารย์จุ๋มก็ตีแกนก่อนโอเคตีแกนใจเย็นๆโอเคตีแกนเสร็จแล้วเขาให้เบต้ามากกว่าพายน้อยกว่า3พายส่วน2เราก็ไปดูซิว่าพายเราอยู่ตรงไหนพายมันอยู่ตรงนี้3พายส่วน2มันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าโจทย์หมายถึงจตุภาคที่3แน่ๆโอเคจตุภาคที่3ค่าไซน์มีเครื่องหมายเป็นลบคอสอยู่ทางซ้ายมือก็มีเครื่องหมายเป็นลบโอเคทั้งไซน์ทั้งคอสเป็นลบเห็นไหมคะมันจะได้เครื่องหมายมาอาจารย์จุ๋มก็เขียนเก็บไว้เนาะแสดงว่าเราได้ไซน์เบต้าโอเคไซน์เครื่องหมายที่แกน y เป็นลบเราก็ใส่ลบไว้ก่อนทีนี้สูตรไซน์ก็คือข้ามส่วนฉากข้ามอาจารย์จุ๋มก็คือ2ฉากอาจารย์จุ๋มก็คือรูท5เสร็จแล้วต่อไปไซน์เบต้าไปแล้วต่อไปก็คอสเบต้าเท่ากับ คอสสูตรก็คือชิดส่วนฉากนะคะเอาเครื่องหมายมาก่อนคอสเครื่องหมายเราเป็นอะไรลูกหาไปแล้วเป็นลบโอเคทีนี้ค่าของมันชิดอาจารย์จุ๋มก็คือ1ส่วนฉากอาจารย์จุ๋มก็คือรูท5โอเค อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนโอเคเก็บไว้เพื่อเราจะเอาไปใช้งานตรงสิ่งที่โจทย์มันถามนะคะเราต้องหาเครื่องมือไว้ก่อนโอเคหาไว้แล้วทีนี้อาจารย์จุ๋มก็เริ่มนะข้อที่1โจทย์ถามหาคอสอัลฟาบวกเบต้าง่ายมากเลยคอสผลบวกสูตรคอสก็คือคอสคอสไซน์ไซน์โอเคอาจารย์จุ๋มก็วางเลยนะคะเอาเท่ากับ cos cos ไซน์ไซน์เราใช้สูตรคล่องๆ โจทย์มันจะซับซ้อนขนาดไหนเราก็จะทำได้ โอเค เอามุมไปวางลูกมุมของเราคืออัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้า cos ดูเครื่องหมายยังไง cos เครื่องหมายตรงข้ามลูกจากบวกก็กลายเป็นลบ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาค่ามาแทนทีนี้โอเค เราก็ไปทีละตัวอ่ะ cos อัลฟาโอเคอาจารย์จุ๋มก็เปิดวงเล็บไว้ เราก็ไปหาว่า cos อัลฟาเราอยู่ตรงไหนที่เราหาเก็บไว้ cos อัลฟาเราอยู่ตรงนี้ cos อัลฟาเราคือลบ3ส่วน5เราก็เติมลงไปลูก ต่อไป cos เบต้านี่ cos เบต้าอยู่ตรงนี้ cos เบต้าเราคือลบ1ส่วน root 5เราก็ตามไปลูกต่อไปลบเราก็ใส่ลบไว้ ต่อไปไซน์อัลฟาไซน์อัลฟาเราอยู่ตรงนี้ไซน์อัลฟาเราคือ4ส่วน5ก็ใส่ไป โอเค ต่อไปไซน์เบต้าไซน์เบต้าอยู่ตรงนี้ไซน์เบต้าเราคือลบ2ส่วน root 5ลบ2ส่วน root 5โอเค เท่ากับทีนี้โอเค คิดเลขลูกลบ3คูณลบ1มีค่าเป็น3ส่วนด้วย5 root 5ลบคูณลบเป็นบวก โอเค4 2เป็น8ส่วนด้วย5 root 5ส่วนเท่ากันแล้วบวกลบกันได้ไหมบวกลบกันได้ โอเค เราก็บวกลบกันเลยกลายเป็น11ส่วนด้วย5 root 5สวยหรือยัง ยังไม่สวยเพราะส่วนติด root อยู่อาจารย์จุ๋มก็เอา root 5คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ จะได้สวยๆ โอเค เท่ากับทีนี้เราจะจบแล้วลูก 11คูณ root 5มีค่าเป็น11 root 5ส่วนอะไรอาจารย์จุ๋ม root 5คูณ root 5มีค่าเป็น5เจอ5อีกข้างหน้าเป็น25ค่ะ จบสวยงาม โอเคหนึ่งข้อย่อยผ่านไปแล้ว ตามต่อด้วยข้อย่อยที่2เลยเนาะโอเค ต่อไปข้อย่อยที่2ข้อย่อยที่2มันพูดถึงสูตรอะไรอาจารย์จุ๋มมันพูดถึงสูตรไซน์สูตรไซน์ว่าไงคะไซน์ผลบวกโอเค สูตรไซน์ก็คือไซน์ cos cos ไซน์โอเคไปแล้วก็ตามไปนะคะไซน์ cos cos ไซน์โอเคเอามุมมาใส่ลูกอัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้าไซน์เครื่องหมายตามโอเค อาจารย์จุ๋มก็โน้ตไว้ให้เนาะไซน์เครื่องหมายตาม ตรงกลางเป็นบวก แสดงว่ากลางอาจารย์จุ๋มก็ใส่บวกไปเลย เท่ากับที่นี่โอเค ไปเอาค่ามาใส่ค่าเอามาจากที่เราหาไว้แล้วนะคะ โอเคไซน์อัลฟาไซน์อัลฟาอยู่ไหนนะนี่ไซน์อัลฟาอยู่นี้ไซน์อัลฟาคือ4ส่วน5อาจารย์จุ๋มก็ใส่4ส่วน5ลงไป ต่อไป cos เบต้า cos เบต้าอยู่ไหนนี่ cos เบต้าลบ1ส่วน root 5โอเค บวกผ่านบวกเราก็ใส่บวกต่อไป cos อัลฟา cos อัลฟาอาจารย์จุ๋มคือลบ3ส่วน5เราก็ใส่ไป ต่อไป sin เบต้า sin เบต้าอยู่นี่ก็คือลบ2ส่วนรูท5โอเคเท่ากับมาเคลียร์กันลูก4คูณลบ1มีค่าเป็นลบ4ส่วนด้วย5รูท5โอเค ต่อไปข้างหลังโอเค2วงเล็บหลังลบคูณลบเป็นบวกโอเค3 2เป็น6 6ส่วนด้วย5รูท5บวกลบกันได้ไหมอาจารย์จุ๋มบวกลบกันได้เพราะว่าส่วนเท่ากันแล้วเราก็มาจัดการเลยลบ4บวก6มีค่าเป็น2ส่วน5รูท5โอเค ทีนี้ส่วนมันติดรูทอยู่ลูกส่วนมันติดรูทอยู่มันยังไม่สวยงามเราก็เอารูท5คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ อาจารย์จุ๋มก็รูท5คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน เท่ากับข้างบนก็เลยได้เป็น2รูท5ส่วนข้างล่างอาจารย์จุ๋มก็คือ ได้เป็น25เรียบร้อยอันนี้คือคำตอบสวยงามค่ะโอเคตามต่อกันเลยเนาะที่ตัวอย่างที่3ว่ามันเป็นแบบไหนโอเคต่อไปตัวอย่างที่3นี้เป็น อาจารย์จุ๋มให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยม มีมุม C เป็นมุมฉากพูดง่ายๆมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากขั้นที่1วาดรูปก่อนลูกโอเควาดรูปมันจะได้ช่วยให้เราเห็นภาพได้ดีขึ้นเนาะอาจารย์จุ๋มก็วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนโอเค คิดอะไรไม่ออกก็วาดรูปก่อนลูกโอเค สามเหลี่ยมมุมฉากเขาบอกว่ามี C เป็นมุมฉากอาจารย์จุ๋มก็วางตำแหน่งนี้เป็นมุม C ทีนี้โจทย์เขาให้อีกอันนึงมาบอกว่าให้อีกตัวหนึ่งมาว่า sin B เท่ากับ12ส่วน13โอเคอาจารย์จุ๋มก็บังคับให้มุมนี้เป็น B เลยนะโอเคทีนี้ sin สูตร sin มันก็คือข้ามส่วนฉากข้ามอาจารย์จุ๋มก็คือ12ฉากอาจารย์จุ๋มก็คือ13หายไปด้านหนึ่งก็คือด้านข้างล่างข้างล่างนี้มันเป็นด้านสั้นด้านสั้นแปลว่ายกกำลังสองให้เสร็จแล้วลบกันโอเคแล้วก็ถอดรูทให้เรียบร้อย13ยกกำลังสองเป็น169อาจารย์ทดให้เนาะ169 12ยกกำลัง2มีค่าเป็น144ลบกันได้25ถอดรูทได้เลข5แสดงว่าด้านข้างล่างอาจารย์จุ๋มเสร็จแล้วได้เลข5มาโอเคเสร็จแล้วทีนี้เราได้มุม C ไปแล้วมุม B ไปแล้วแสดงว่าบังคับว่าข้างบนเป็นมุม A แน่ๆโอเครูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยต่อไปทีนี้โจทย์ถามหาอะไรลูกโจทย์ถามหาอะไร โจทย์เขาถามว่า tan b ลบ a เท่ากับข้อใดอันนี้คือคำถามโจทย์เขาถามหา tan ผลลบโอเคอาจารย์จุ๋มก็ยกมันขึ้นมาเลยนี่คำถามนะลูก tan b ลบ a โอเค เหมือนเดิมอาจารย์บอกแล้ว tan นี่จะไปใช้สูตรผลลบก็ได้ tan ผลลบอยู่ที่ข้อที่6โอเคแต่อาจารย์จุ๋มแนะนำว่าพวกไซน์คอส tan พวก tan พวก cot เนี่ยอาจารย์จุ๋มอาศัยสูตรไซน์ผลบวกกับไซน์ผลลบหรือ cos ผลบวกกับ cos ผลลบมาช่วยอย่าง tan อาจารย์จุ๋มก็จะเปลี่ยนรูปเลยมันจะง่ายกว่า tan อาจารย์จุ๋มจะเปลี่ยนรูป tan เปลี่ยนเป็นอะไรลูก tan ก็คือไซน์ส่วน cos เห็นไหมอาจารย์อาศัยพวกนี้มาช่วยไซน์เบต้า sin b ลบ a ลูกโอเคส่วน tan ก็คือ sin ส่วน cos นั่นเอง cos b ลบ a เท่ากับ สูตร sin ผลลบสูตรว่าไง sin cos cos sin โอเคค่อยๆไปนะลูกโอเค sin cos cos sin โอเคเราก็วางมุมลงไปลูก b a b a sin ดูเครื่องหมายยังไงนะ sin เครื่องหมายตามลูกโอเคตรงกลางอาจารย์จุ๋มเป็นลบอันนี้ก็ต้องเป็นลบเห็นไหมเสร็จแล้วต่อไปส่วนเห็นไหมอาจารย์จุ๋มก็ไปทำตัวส่วนนะ ส่วนมันเป็นสูตรของอะไรอาจารย์จุ๋มส่วนมันเป็นสูตรของ cos ผลลบสูตร cos ก็คือ cos cos sin sin โอเคเราก็วางไปลูกโอเค cos cos sin sin cos cos sin sin มุมตามลงไปลูกมุมเราก็คือ b a b a cos ดูเครื่องหมายยังไงอาจารย์จุ๋ม cos เครื่องหมายตรงข้ามโอเค ตรงกลางเราเป็นลบแสดงว่าตรงข้ามก็ต้องเป็นบวกเห็นไหมคะโอเคเรียบร้อยทีนี้เมื่อวางสูตรเรียบร้อยแล้วเราจะหาค่าเอามาจากไหนลูกเอามาจากรูปสามเหลี่ยมที่เราเตรียมมาแล้วโอเคอย่าหลงทิศทางนะคะ A ก็ต้องไปดู A นะ B ก็ต้องไปดู B ต้องระวังตรงนี้ด้วยโอเคอาจารย์จุ๋มก็เริ่มเลย วงเล็บอาจารย์จุ๋มจะหาใครก่อนหา sin B เว้ย B อยู่ตรงไหนอาจารย์จุ๋ม B อยู่ตรงนี้โอเค sin B โอเคแปลว่าตรงข้าม B ข้ามฉากโอเคข้ามมุมข้ามฉากโอเคเราก็ไปดูซิทีนี้ sin B ใช่ไหมข้าม B ก็คือ12ฉากก็คือ13เสร็จไป1ตัวต่อไป cos A A อาจารย์จุ๋มอยู่ไหน A อาจารย์อยู่ข้างบนนู่นโอเคนี่ A อาจารย์จุ๋มนะ cos A cos A แปลว่าชิด A ชิด A คือ12ส่วนด้วยฉากก็คือ13เสร็จลบเราก็ลบไปต่อไป cos B โอเค B อยู่นี่นะลูก cos แปลว่าชิดกับ B ชิดกับ B ก็คือเลข5ส่วนด้วยฉากก็คือ13เราก็ค่อยๆไปใจเย็นๆโอเคต่อไป sin A โอเคก็ไปดู A อยู่ข้างบน sin ก็คือข้าม A ข้าม A มาก็คือเลข5โอเคส่วนด้วยฉากก็คือ13ต่อไปทีนี้ตัวเศษเราเสร็จแล้วเหลือตัวส่วนลูกใจลุ่มดมอาจารย์จุ๋มก็ส่วน ส่วนเสร็จแล้วเราก็ไปไล่ทีละตัวcos B เดี๋ยวอาจารย์วงไว้ให้ก่อน cos B โอเคเราก็ไปจัดการ cos B แปลว่าชิดกับ B ชิดกับ B อาจารย์จุ๋มก็คือ5ส่วนด้วยฉากก็คือ13ต่อไป cos A cos A แปลว่าชิดกับ A ชิดกับ A ก็คือ12ส่วนด้วย13ผ่านด้วยเครื่องหมายบวกเราก็ใส่บวกลงไปเปิดวงเล็บ sin B B sin B ก็คือข้าม B ไปข้าม B ก็คือ12ส่วนฉากก็คือ13ต่อไป sin A sin A ก็คือข้าม A มาข้าม A ก็คือเลข5ส่วนฉากก็คือ13เห็นไหมคะเท่ากับที่นี่โอเคจะจบแล้วโอเค2วงเล็บแรกติดกันอยู่เราก็คูณกันนะคะ12คูณ12เป็น 144ส่วนด้วย13 13เป็น169ลบเราก็ใส่ลบไว้5 5 25โอเค ส่วน13 13เป็น169ส่วนอาจารย์จุ๋มก็ใส่ส่วนไปปึ๊บโอเค ต่อไป5คูณ12มีค่าเป็น60โอเคส่วนด้วย13 13เป็น169บวกเราก็ใส่บวกลูกโอเค12คูณ5เป็น60ส่วนอะไรอาจารย์จุ๋มส่วน13 13คือ169โอเคเอามาเคลียร์กันจะเสร็จแล้ว144ลบด้วย25มีค่าเป็น119โอเคลบกันได้เพราะส่วนเท่ากันแล้วเราก็ใส่ลงไป119โอเคส่วนด้วย169โอเค ข้างล่างโอเคอาจารย์จุ๋มก็ลากส่วนไว้ก่อนข้างล่างข้างล่างคืออะไรอาจารย์จุ๋มข้างล่างก็คือ60บวก60มีค่าเป็น120โอเคใส่ไป120 120ส่วนอะไรอาจารย์จุ๋ม120ส่วน169ทีนี้ เท่ากับจะจบแล้วทีนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณสลับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดกันให้เรียบร้อยอาจารย์จุ๋มก็ตัดเลยเนี่ยตัดเลยเด้อโอเคอาจารย์จุ๋มก็ตัดไปแสดงว่าสุดท้ายปลายทางอาจารย์จุ๋มเหลือ119ส่วนด้วย120โอเคจบแล้วซึ่งมันตรงกับ choice ที่2โอเค choice ที่2เราก็ไปตอบโอเค นี่โอเค choice ที่2เรียบร้อยตรงเป๊ะอันนี้เป็นข้อสอบโควต้าม.ขอนแก่นปี55นะคะเป็นตัวอย่างหนึ่งลักษณะที่เป็นข้อสอบที่คัดนักเรียนอะไรแบบนี้โอเคเราก็ต้องฝึกแล้วก็ฝึกทำข้อสอบไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเราก็เก่งโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไป homework ที่12อาจารย์จุ๋มมี homework มาฝากลูกอยู่2ข้อโอเคข้อที่1นี้เป็นการแสดงว่าหรือการพิสูจน์ว่า2ข้างสมการเท่ากันเราเก็บหลังไว้เราก็ทำหน้าส่วนข้อที่2นี้เป็นข้อสอบโควต้าม.ขอนแก่นปี53โอเคอาจารย์จุ๋มมี choice ให้ลูกเรียบร้อยกำหนดไซน์เซตา1มาให้กำหนด cos เซตา2มาให้แล้วก็ถามหาไซน์เซตา1บวกเซตา2โอเคเราก็เอาความรู้ที่เรามีกลับไปใช้งานให้เรียบร้อยนะคะโอเควันนี้ก็เสร็จเพียงแค่นี้ก็พบกัน EP หน้านะคะบ๊ายบาย